ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาดูราคาผักและผลไม้นะครับ ช่วงนี้ต้องจับตามองพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีวันที่ 5 นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ทราบว่าจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นหากมีลมหนาวทางภาคเหนือเข้ามาช่วยนะครับ พายุอาจจะอ่อนกำลังลงนะครับ มาดูราคาขายส่งผักและผลไม้นะครับ ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ราคานี้เป็นราคาขายส่งที่ตลาดนะครับ ส่วนราคาหน้าสวนก็ลดลงตามสัดส่วนนะครับ แต่คงเป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 19 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 19 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาลดลง 20 บาทครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 16 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาลดลง 4 บาทครับ ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 22 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาท ราคาลดลง 4 บาทครับ มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 38 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 34 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาทครับ มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 5 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาท ราคาลดลง 1 บาทครับ เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 4 บาทครับ คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละ 38 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 38 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ1บาท40 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้1บาท40 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ 50 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 35 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 100 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 75 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 75 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 150 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 150 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 65 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 65 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 85 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ 32 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 32 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ400 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้400 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ150 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้150 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมกินนารีวันนี้กิโลกรัมละ16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้16 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมซันย่าวันนี้กิโลกรัมละ16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้16 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้28 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้30 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ22 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้22 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้50 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มเขียวหวานเบอร์0วันนี้กิโลกรัมละ32 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้32 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มโชกุนเบอร์7วันนี้กิโลกรัมละ60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้60 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์5วันนี้กิโลกรัมละ50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้55 บาท ราคาลดลง5 บาทครับ มาดูราคาย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นพืชสมุนไพรนะครับที่มี อยู่ทุกครัวเรือนนะครับ ก็คือใบแมงลัก เราเก็บข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมาจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ย้อนหลังไปประมาณสัก1 ปี เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันวันที่ 3 นะครับ การเก็บข้อมูลในแต่ละวันก็คือเอาข้อมูลที่ซื้อขายกันที่ตลาดนะครับ มาพลอตเป็น จุดๆในกราฟนะครับ 20 บาท 1 จุด 25 บาท 1 จุด 30 บาท 1 จุด แล้วก็เชื่อมต่อกัน โดยเพื่อเอามาดูภาพรวมย้อนหลังกันนะครับ ราคาของใบแมงลักเนี่ยเคยลงไปอยู่ต่ำสุดกิโลกรัมละ 20 บาทนะครับ สูงสุดถึงกิโลกรัมละ 70 บาทนะครับ แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับ สูงสุดแล้วก็ลงมาเลย ราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 50 บาทนะครับณปัจจุบัน สังเกตจากกราฟนะครับ ราคาของแมงลักเนี่ยช่วงเวลาปกติเนี่ยราคามันจะ ลงไปอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 20 บาทนะครับ แล้วก็นิ่ง อยู่ประมาณ 20 บาทไม่ผันผวนไปไหนมากนะครับ ราคาจะมาขึ้นอีกทีก็ช่วงฤดูฝนนะครับ เนื่องจากฤดูฝนเนี่ยใบเนี่ยมันโดนฝนเนี่ยทำให้มันช้ำง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยออกสู่ตลาดได้น้อยทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในช่วงเดือนธันวาเมื่อปีที่แล้วนะครับ จนถึงกุมภานะครับ เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของ โควิดด้วยนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงผันผวนอย่างผิดปกตินะครับส่วนราคาปกติโดยทั่วไปเนี่ยถ้าอยู่ในฤดูกาลปกติเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ20 บาทถึง30 บาทนะครับแล้วก็จะมาสูงอีกทีในช่วงฤดูฝนนะครับก็เป็นพืชทางเลือกอีก ชนิดหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับปลูกสลับกับพืชที่เราปลูกอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าราคามันไม่ผันผวนมากเนี่ยทำให้เราสามารถวางแผนการเพาะปลูกได้ดีนะครับ ที่เอากราฟมาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับจะขึ้นจะลงเพียงแต่ว่าเป็น ข้อมูลให้พี่น้องเนี่ยได้ตัดสินใจวางแผนการเพาะปลูกพืชผักชนิดต่างๆนะครับส่วนใครไม่มีเวลาก็กดติดตามช่องกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ